วันนี้มาพบกับผม Solo Gamer T V นะ กับเกม Dance Now นะฮะ ที่เห็นว่าทำไมแบบมันมีอะไรเยอะนะฮะ เพราะว่าผมทำคลิปไปคลิปหนึ่งครับ มันสิบแปดนาทีกว่านะฮะ แล้วมันเกินเวลาครับ มันก็เลย จบเลยนะ จบเฮครับ พูดคำเดียวครับ จบเฮครับ อืม อันนี้คนเริ่มต้นแน่เลย ของเริ่มต้นอยู่ใช่ไหม เลเวลอะไรวะ เอ้ย ยังไม่ทันได้ตรวจสอบ นะ นะจ๊ะ มาเลย พร้อมพร้อม วันนี้พร้อม พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว พร้อมแล้วนะ เนาะ มาซะเท่เลยมึง โอ้โห นี่มีปีกสวยสว่างสวยมาก สักคน เพลงยากโปเนี่ย ออกที่สามเฉยเลย โอ้โห อย่าแสดงไปที่โลซีเฮ้ย ตกลงมันเลเวลอะไรวะเนี่ย เฮ้ย อย่าโชว์กากดิ โชว์ความเก่งเหมือน part ที่แล้ว part ที่เราโดนลบไป โชว์ความเก่งหน่อย เออ จบแล้ว จบเหแล้ว กูนี่ร้องไห้รอเลย ร้องไห้รอเลย โอ้ ต้องเก็บคะแนนให้ได้มากที่สุด ต้องได้แต่ perfect แล้ว จบแล้วจบแล้ว จบแล้ว ค้อนทอกระเดือก อุ้ยสามอ่ะ โหลแป๊บแม่ เออ โอ้ยขออีกขอแก้ตัวขอแก้ตัวหลายๆรอบเลย ได้ เอ ว่ะ มันได้ เอ กันหมดเลยอะฮะ เล่นต่อเว้ย งานนี้ต้องเล่นและ ไม่ยอม งานนี้พูดเลย ต้องให้ได้ที่หนึ่งให้ได้ ไม่ได้ที่หนึ่งกูไม่เลิก ไลน์ สองหนึ่ง
เติมน้ำให้พ่อหน่อย
อะไร
เติมน้ำให้พ่อหน่อย
เนี่ยเหรอ
ที่ว่าขึ้นมา
เออ หลุดมือ
ตัวตัวละเพื่อน
ข้างหลังปิดปิดอะไรข้างล่างปิดอะไรบ้าง
ปิดหมดแล้ว
โอ้โหโหโห
น้ำไม่ไม่ปิดใช่
น้ำปิดนี่แล้ว
โอ้ยต้องกินยา
จบแล้วก
เนี่ยมีน้ำอยู่
ู
ข้างล่างไม่ต้องลงกินยาข้างล่างแล้ว
มันต้องเสียบแป๊บเดียวก็ได้แล้วอ่ะ
เพลงนี้ชอบมาก ฟังเป็นประจำ อืมจบแล้ว มาที่หนึ่งอะ ทำยังไงดี อุ้ยต่างกันตั้งสองพันกว่า โอ้โห เฮ้ยไม่เอานะกูขอร้องล่ะ
เอออย่าพร่ำนะ เอาใครไปส่งแล้วมั้ง
เอาเมีย
ถุงมันข้าวได้เหรอ ได้ฮะ
ฮึมฮึมฮึมอีกแล้ว ยอมรับเลย กลับบ้านแป๊บ อือหือ กลับบ้าน ยินดีมาก แน่นอน ถ้ามีเสียงแทรกก็ขออภัยด้วยนะครับ แป๊บหนึ่งเพื่อน Yeah. ตอนนี้ฟรีครับ อืมใช้ไปสิบอัน อืม เพชรสามร้อยกว่าอันนี่ สามารถซื้ออะไรได้บ้างเอ่ย อืม ของนี่ อนาถามาก ทีมแคช อืมยอม เฮ้ยเดี๋ยว ขอไปทำภารกิจก่อน ไม่เชิงภารกิจ เออ วี เอส Dance นะ เขาร่วมทำที ได้ โจโจ แป๊บนึงก็ปิดคลิปนะ ไม่ทำคลิปยาว ยืดยาวเกินไป ตอนนี้ดึกมาก ในระหว่างแคสนะ ไม่ใช่ตอนที่ลง ตอนลงน่าจะเป็นตอนประมาณเช้าๆ หรือไม่ก็ตอนเย็นๆนะ ตอนกลางคืนได้ ตอนนี้คู่แฝดกันหรือ รอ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  เร็วๆเพื่อน สอง หนึ่ง let's go
มันข่มขู่ไอ้ไอ้ไอ้พ่อผัวไอ้พ่อ เอ่อเอ่อเมียเอ่อ
ระเบิดมันมีระเบิด
เอ่อเรามันอยู่ในหลุมค่ะ
ถ้ามีเสียงแทรกก็ขออภัยด้วยนะฮะ ฮะ คืออะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย งง What the heck โอ้ ไม่เคยเจอ โอ้ บัต เออฮะ โอ้ย ไม่เคยเจอ ทำไมเด โอ้ โอ้ คืออะไรวะเนี่ย ยากไปปะวะ เฮ้ย แล้วมันคืออะไรอ่ะ ให้ทำอะไรวะ แบบ จะออกแล้วแม่ง ทำไม่ได้เลย มันให้ทำอะไรวะ
อะไร
ไอ้ไอ้พวกยังไม่นอนนะ หรือ
มันจะยังอีมา
มันเล่น
นี่มา
จอสด
ไม่งเอ
นี่มาดูหนังด้วยกัน
้ย
เออ เออ เออ
ขอเล่นอันนี้อีกตัวหนึ่ง
เด็กอีก
มันออกกำลังกายอยู่
บอส